ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HENG FOREX95 นะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามช่องของเรามาโดยตลอดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง การถอนเงินของโบรกเกอร์ GMI Markets ค่ะ ก็มีเพื่อนๆนะคะ หลายท่านสอบถามเข้ามาว่าโบรกเกอร์ GMI Markets นะคะ ถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารไทย ง่ายไหม และใช้เวลาในการถอนเงินกี่วันนะคะ ถึงจะได้รับเงินค่ะ ทางโบรกเกอร์ GMI Markets นะคะ เขาก็เคยแจ้งว่า ขั้นตอนในการถอนเงินนะคะ จะใช้เวลาไม่เกิน 24 ชั่วโมงค่ะ วันนี้นะคะ ปุ้ยก็จะมาทดสอบการถอนเงินให้เพื่อนๆได้เห็นไปเลยค่ะว่า ตั้งแต่เรากดถอนเงินนะคะ จะใช้เวลานานแค่ไหนค่ะ เงินถึงได้เข้าสู่บัญชีธนาคารไทยนะคะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เพื่อนๆคลิกลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ เพื่อนำคุณมาสู่หน้าเว็บไซต์ของ GMI Market นะคะ หรือเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่มีบัญชีของ GMI Market ค่ะ สามารถคลิกที่ Create Account นะคะ เพื่อลงทะเบียนเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ GMI Market ได้ค่ะสำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะ เราได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ ในส่วนของขั้นตอนการเปิดบัญชีอย่างละเอียดค่ะ ในส่วนของเพื่อนๆนะคะ ที่จะทำการถอนเงินค่ะ ให้คลิกที่ Login ค่ะ กรอกอีเมลและรหัสผ่านค่ะ เมื่อล็อกอินเข้ามาสู่พื้นที่สมาชิกนะคะ ทางด้านซ้ายมือค่ะ ให้คลิกที่หัวข้อ Funding ค่ะ เพื่อทำการถอนเงิน จากนั้นให้ไปคลิกที่หัวข้อ Withdraw Fund ค่ะ สำหรับคนไทยช่องทางที่ถอนเงินง่ายนะคะ ก็แนะนำให้เป็น Online Bank Thailand ค่ะ คลิกเลือก ช่องทางการถอนเงินนะคะ เป็น Online Bank Thailand ค่ะ ข้อแนะนำการถอนเงินให้รวดเร็วนะคะ ก็คือบัญชีซื้อขายของคุณจะต้อง ไม่มีสถานะการซื้อขายที่เปิดอยู่นะคะ คุณจะต้องปิดให้หมดก่อนค่ะ และ บัญชีที่รับโอนเงินนะคะ แนะนำให้เป็นธนาคารเดียวกันกับที่คุณฝากเงินเข้ามาค่ะ เพื่อเจ้าหน้าที่จะได้ทำการอนุมัติการถอนเงินอย่างรวดเร็วนะคะ จากนั้นค่ะทำการ เลือกธนาคารที่คุณต้องการใช้ค่ะ ในส่วนของหน้านี้ค่ะ เขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลรายละเอียดของบัญชีธนาคารนะคะ ที่หัวข้อแรกค่ะ Trading Account ค่ะ ก็เลือกบัญชีที่คุณจะทำการถอนเงินค่ะ ถัดมาค่ะ ก็เลือกธนาคารนะคะ ที่คุณจะทำการถอนเงินค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ กรอกชื่อผู้รับผลประโยชน์ก็คือชื่อของคุณค่ะ ถัดมาค่ะ กรอกเลขบัญชีธนาคารค่ะ แล้วก็ถัดมาค่ะ ใส่จำนวนเงินนะคะ ตรงนี้เป็นเงินบาทนะคะ ที่คุณต้องการจะถอนค่ะ วันนี้เราจะถอนให้ดูทั้งหมด 200,000 บาทนะคะ ด้านล่างค่ะ ก็คิดเป็นเงิน US ดอลลาร์นะคะ ก็คือ 5,755.4 ดอลลาร์ค่ะ อัตราแลกเปลี่ยนวันนี้นะคะ 1 ดอลลาร์เท่ากับ 34.75 บาทไทยค่ะ ตรวจสอบข้อมูลจนถูกต้องครบทุกช่องแล้วนะคะ ก็ ติ๊กเครื่องหมายถูกยอมรับเงื่อนไขค่ะ จากนั้นคลิกที่ Withdraw ค่ะ ถัดมาในหน้านี้นะคะ เขาก็จะให้คุณกรอกรหัส PIN Code ค่ะ เพื่อยืนยันการถอนเงินนะคะสำหรับรหัส PIN Code นะคะ ทางโบรกเกอร์ GMI Market ค่ะ เขาจะส่งให้คุณทางอีเมลตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดบัญชีเข้ามานะคะ เพื่อเอาไว้ใช้ยืนยันการทำธุรกรรมการเงินค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ลืมรหัส PIN Code นะคะ สามารถตั้งรหัสใหม่ได้ค่ะ โดยมาคลิกที่ Reset PIN Code นะคะ จากนั้นกรอกรหัส 6 ตัวค่ะ และคลิกที่ Submit ค่ะ เพื่อทำการถอนเงิน หลังจากกดถอนเงินเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ระบบก็จะนำมาสู่หน้ารายละเอียดของการถอนเงินนะคะ ตอนนี้ ก็อยู่ในสถานะ pending ค่ะ รอการตรวจสอบนะคะ วันที่เราทำการถอนเงินก็คือวันที่ 25 เดือน 8 2023 ค่ะ เวลา 9:36 น.แต่เวลาตรงนี้นะคะจะเป็นเวลาของโบรกเกอร์ GMI Market ค่ะ ซึ่งตรงกับเวลาในประเทศไทยก็คือ 13:36 น.หรือที่เราเรียกกันก็คือบ่ายโมง36 นาทีค่ะ ก็รออีกนิดนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตให้ค่ะว่า จะใช้เวลานานกี่ชั่วโมงค่ะ ถึงจะได้รับ เงินเข้าสู่บัญชีธนาคารไทยนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตให้ค่ะ
โอเค ตอนนี้ก็ได้รับเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วค่ะ เรากดถอนเงินเวลา 13:36 น.นะคะ เงินเข้าเวลา 15:26 น.ก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆค่ะ ก็ถือว่าได้รับเงินค่อนข้างรวดเร็วนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆถอนเงินในเวลาทำการค่ะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะได้รับเงินล่าช้านะคะ แล้วก่อนจบคลิปนี้นะคะ ฝากช่องทางการติดตามค่ะ เพื่อนๆสามารถติดตามบทวิเคราะห์ของเราได้นะคะ ผ่านทาง TradingView ค่ะ
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่เว็บไซต์ TradingView ค่ะ ในนาม Serana2324 นะคะ เราก็มีลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ สามารถคลิกลิงก์มาได้เลยค่ะ ในนี้นะคะก็จะมีบทวิเคราะห์ของ Forex น้ำมันทองคำแล้วก็ดอลลาร์ค่ะ สามารถติดตามได้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ในส่วนของกราฟนะคะ คุณสามารถคลิกขยายดูแบบภาพใหญ่ได้ค่ะ แล้วคลิกที่ลูกศรค่ะ อันนี้ก็จะเห็นราคาแบบเรียลไทม์นะคะ ตรงนี้จะเห็นว่า DXY ของเราถึงตำแหน่ง TP เรียบร้อยแล้วค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางการติดตามนะคะ คือผ่านทาง Twitter ค่ะ ที่เป็นรูปนกนี่นะคะ ปัจจุบันเขาเปลี่ยนโลโก้ใหม่เป็นอักษร X นะคะ สามารถคลิกลิงก์ไปได้เลยค่ะ ค่ะ โลโก้ใหม่ของ Twitter นะคะ ก็คืออักษร X ค่ะ ที่นี่เราก็จะนำเสนอไอเดียแนวทางการเทรดนะคะ ระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางค่ะ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อขายนะคะ ก่อนทำการซื้อขายนะคะ เพื่อนๆควรจะวิเคราะห์ด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เน้นย้ำค่ะ วิเคราะห์ด้วยตนเองอีกครั้งค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นเพียงแนวทางการซื้อขายเท่านั้นนะคะ และเพื่อนๆท่านใดนะคะที่สนใจจะสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ ก็สามารถเปิดบัญชีกับเราได้ค่ะ โดยที่โพสต์ปักหมุดของเรานะคะ เราก็มีโบรกเกอร์ ที่เราคัดสรรมาแล้วนะคะ ที่มีความน่าเชื่อถือระดับสากลค่ะ ฝากถอนเงินง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโบรกเกอร์ IC Market GMI Market Vantage หรือจะเป็นโบรกเกอร์อื่นก็คือ Exness Octa XM ซึ่ง เราก็เป็น partner ของหลายโบรกเกอร์นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถ ทักแชทมาหาเราได้ค่ะ หรือจะคลิกลิงก์เปิดบัญชีกับเราได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ GMI Market นะคะ ช่อง IB Code ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยสนับสนุนทางช่องด้วยนะคะ โดยกรอกรหัส IB ค่ะ GMP 16156 ค่ะ สำหรับโบรกเกอร์ GMI Market หากเพื่อนๆต้องการเทรดเองนะคะ ให้เลือกประเภทบัญชีเป็น Self Trade ค่ะ จากนั้นเลือกประเภทบัญชีเทรดย่อยที่คุณต้องการใช้ค่ะ แล้วก็ตั้งค่าและ leverage ที่คุณต้องการใช้ค่ะ ในส่วนของ IB Code นะคะ หากเพื่อนๆยังไม่มีรหัส IB Code ค่ะ ก็ขอฝากเพื่อนๆช่วยสนับสนุนทางช่องของเราด้วยนะคะ โดยการกรอกรหัส IB ค่ะ พิมพ์ GMP 16156 ค่ะ GMP 16156 แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ เพื่อยอมรับเงื่อนไขค่ะ จากนั้นค่ะ คลิกที่ Open New Account นะคะ เพื่อทำการเปิดบัญชี ค่ะและตอนนี้นะคะก็เสร็จขั้นตอน วิธีการถอนเงินของโบรกเกอร์ GMI Market แล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ติดขัดปัญหาสามารถแอดไลน์มาสอบถามได้ค่ะทางไลน์ @HENG2324 นะคะ และก็ขอแนะนำเพื่อนๆนะคะ เวลาที่ถอนเงินนะคะ แนะนำให้ถอนในเวลาทำการนะคะ หากคุณถอนวันเสาร์อาทิตย์ เงินอาจจะเข้าล่าช้าได้ค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ติชมมันเข้ามาได้ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ